เป็นทาง
อ๋อตันท่อตัน
ตัน ท่อตันน้ำเป็นเมือกอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำยาขาดมันก็ไม่มาเป็นสายขนาดนั้นถูกไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องน้ำล้นถาดแน่ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการระบายน้ำนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามันเป็นพ่นเป็นละอองหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะเป็นพวก น้ำยาขาดบ้างสกปรกบ้างอะไรบ้างนะครับ ร้านทำผมติดตั้งไม่ได้นะไม่รอดนะ ถัดมานะครับ อาการเปิดไม่ติด เปิดไม่ติดก็มีการเช็คบอร์ดก่อนนะครับ เช็คบอร์ดโดยการที่ว่าส่วนใหญ่เราจะให้ลอง reset เบรกเกอร์ดูก่อนนะครับ
เอาไม่เช็คไฟก่อนอาจารย์
ของ LG อ่ะเวลาเรา reset โค้ดอ่ะไม่ต้องใช้อะไรมาจิ้มหรืออะไรไปคีย์อะไรทั้งนั้นนะครับปิดเบรกเกอร์
อ๋อปิดเบรกเกอร์แล้วก็เปิดใหม่
ใช่ปิดเบรกเกอร์ต้อง 30 วิเลยนะ ให้มันคลายประจุให้เกลี้ยงก่อน
30 วิ
แล้วค่อยเปิดใหม่
อ๋อ
ถ้าเปิดใหม่แล้ว
30 วิ
เมโลดี้มันดัง ก็แสดงว่าบอร์ดมันพร้อมทำงาน แต่อาการที่เราเจอคือเปิดเบรกเกอร์ทิ้งไว้แล้ว 30 วิแล้วมันก็ไม่ดังเงียบฉี่เลยนะครับ ลองเช็คดูก่อนบอร์ดไหม้ไหม มีเขม่ามีอะไรหรือเปล่า ฟิวขาดไหม ถ้าไม่มีรอยไหม้ฟิวไม่ขาดนะครับ ปิดเบรกเกอร์ลงก่อนนะ แล้วก็ปลดสายออกครับ ปลดสายออกให้หมดเลยนะครับ เหลือแค่ line กับ neutral พอ เข้าบอร์ด เอาไฟเข้าบอร์ดก่อนนะครับ เอาแค่ line กับ neutral ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวแอร์รุ่นที่มี EPROM ต่อแยกอ่ะ ให้เสียบ EPROM ค้างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ลอง on ไฟดูอีกทีนึง ถ้ามันเสียงกลับมาดังตีดีดิ้งหรือดังปิ๊กนะครับ ก็แสดงว่าอุปกรณ์ตัวอื่น ที่เมื่อกี้เราออกไปอ่ะ มันเสีย มันช็อต อย่างเช่น
อ๋อพอเราถอดปลั๊กออกนี่ก็สามารถ
ถอดแจ็ค
ถอดแจ็คออกใช่ครับ
ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
test load ได้โดยตรงเลย
ใช่ครับ
อ๋อไม่ต้องถอด
ถอดโหลดออก
อุปกรณ์ที่มันมีปัญหาอย่างเช่น ตัวถาดน้ำเรามักจะเอาถอดไปล้างน้ำแล้วแต่เราไม่เคยแกะ
ใช่ใช่
มอเตอร์สวิงออกไปด้วย มันมีตัวฟอกอากาศติดอยู่กับถาดน้ำเราก็เอาไปด้วย กดน้ำกดน้ำกดน้ำเข้าไป
อ๋อ
แล้วก็เอามา
มอเตอร์พัง
ผึ่งให้แห้ง แล้วก็มาติดน้ำยังเจิ่งนองติดขั้วอยู่อะไรเงี้ยครับ มันช็อตกันอยู่ พอมันช็อตปุ๊บบอร์ดก็ไม่ทำงานนะครับ เพราะเวลามันช็อตปุ๊บไอ้พวกไฟเลี้ยงบอร์ดต่างๆอ่ะ5โวลต์12โวลต์อะไรพวกนี้มันหายหมดเลย บอร์ดมันก็ไม่ทำงานนะครับ มันก็เลยทำให้เครื่องไม่ทำงาน พอพี่ดึงออกไปแล้วปุ๊บ ดึงไอ้ตัวที่มันมีปัญหาออก กดมันก็จะเปิดได้ ถ้าเกิดมอเตอร์บานสวิง ตัวฟอกอากาศอ่ะ ถอดออกแบบไม่ต้องใช้เลยอ่ะ ไม่ฟ้องโค้ด เพราะพวกนี้มันเป็น option
อ๋อ
มันเป็น option ไม่ใช่เป็นตัวหลัก ต่อให้ไม่มีมันเครื่องก็ทำงานได้
ดึงปลั๊กออกแล้วมันก็ยังทำงานปกติ
ถูกต้องนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ถัดมาปุ๊บถ้าเกิดสั่งงานไม่ได้นะครับ ก็ลองเช็ครีโมทก่อน รีโมทมีแสงไฟอินฟราเรดไหม เขาบอกว่าโทรศัพท์บางรุ่น ผมลองส่องดูแล้วกล้องหลังนะครับ ไม่เห็นกดไปแล้วไม่เห็นแสงอินฟราเรดเลย ให้ลองมาใช้กล้องหน้าดู มันจะเห็น อย่างเครื่อง iPhone ผมอย่างเงี้ยมองกล้องหน้าก็ยังเห็นเลยกดปุ่มที่รีโมทมันจะปล่อยแสงออกมาอยู่นะครับ
แล้วไอ้บอร์ดตัวเนี้ยเราถ้าเราไม่ต่อไอ้มอเตอร์คอยล์เย็นเลยเนี่ยมีโบเลยเนี่ย
ครับ
สามารถ test ได้เลยใช่ไหม
เราฟังเสียงไงเราฟังจากเสียงอย่างเดียว
บอร์ดไม่เสีย อ๋อฟังแค่เสียงแค่นั้นเอง
ฟังเสียงอย่างเดียวมันจะขึ้นโค้ดไฟกระพริบอะไรก็ช่างแม่ง
อ๋อแต่เราไม่ต่อบอร์ดก็ไม่เสียคิดว่าต้องต่อทั้งมอเตอร์ประกบเข้าไป
ใช่ใช่ครับ ไม่ครับไม่ครับบอร์ดจะไม่เสียครับเราแค่เราคือเรา
อ๋อไม่เสีย
step แรกเอาแค่แบบ step แรกก่อนเลยมันต้องมีเสียงก่อนไม่จะดังปิ๊บหรือตีดิ้งอ่ะมันต้องมีอ่ะ
ฟังเสียงก่อน แล้วถ้า
วิธีนี้
คอยล์ร้อนเหมือนกันไหมคอยล์ร้อนถ้าเราไม่ต่อคอม
ของคอยล์ร้อนเนี่ยมันจะต้องดูไฟกระพริบ
test ไม่ได้เหมือนกันปะ
ดูไฟสีแดงไฟ standby มันจะไม่มี buzzer เสียง
ไม่นึกว่าถ้าเรา test บอร์ดอะคือว่าอยากรู้ว่าบอร์ดใช้งานได้ไม่ได้เงี้ย
อ๋อก็ต่อเปล่าๆเลยครับ
แค่บอร์ดเปล่านี่เราก็ test ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวตอนบ่ายผมมีบอร์ดอยู่ผม test ให้ดูเลย
ว่ามันเสียไหม
ผมมีบอร์ดอยู่เดี๋ยวผม test ให้ดู
ทีนึกว่าต้องต่อ dummy load หรือว่าต่อหัวคอมไว้ยังไง
ไม่ต้องต่ออะไรทั้งนั้นครับ
อ๋อไม่ต้องต่อก็ได้
เออดีมากน้อง
ส่วนอาการแบบกดเปิดเครื่องไม่ติดนะครับถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าๆที่เราเจอกันก็จะเป็นเรื่องสาย
นี่เรื่องด้วยนะผม
connector มันสกปรก
ขนลุกเลย
หลวมมัน
ก็ลองถอดล้างดูก่อนนะครับส่วนถ้าเกิดใครมีกำลังทรัพย์ก็เปลี่ยนใหม่
แม่งขนแม่งกูลุกเลย
ถ้าไม่มีกำลังทรัพย์ลองล้างดูก่อนนะ
ล้างๆกาวหยอด
ใช่ครับ
ซิลิโคนหยอด
อาการแอร์ไม่เย็น เวลาเรา confirm อ่ะว่าแอร์เย็นไม่เย็นนะครับ คือบางทีอ่ะห้องมันเหมือนจะได้ใช่ไหมแต่ขนาดเครื่องอ่ะมันแพ้ load ความร้อนใช่ไหมครับแต่อะไรที่จะเป็นตัวการันตีว่ามันเป็นที่แอร์หรือมันเป็นที่ load ก็ดูจากตรงนี้ครับเดินเครื่องรอบสุดดูกระแสไฟก่อนว่ามันกินไฟปกติไหมวัดลมเข้ากับลมออกถ้ามันต่างกัน12องศาเป็นต้นไปอ่ะ
มัน โอเค
ก็ปกติเครื่องไม่ได้มีปัญหามีปัญหาที่ load ความร้อนภายในห้องมันสูง
โยนไปเลย โอ้คน
12องศาขึ้นไป
ลงชื่อ บานเลยนะ
แอร์เสียงดังเครื่องสั่นก็มี เครื่องเอียง
ที่ยึดขา
ขาเอียงเครื่องเอียงไม่ balance ใช่ไหมมอเตอร์แล้วไอตัวคอมมันเป็นมอเตอร์ข้อเหวี่ยงใช่ไหมมันอาจจะไม่
ระดับน้ำไม่ได้
balance นะมันจะสั่นได้ติดชิดกับกำแพงโครงสร้างเป็นอิฐมวลเบาแขวนแอร์สัก
มันเลยดัง
24,000